มาอยู่กันในเกม อ้อย เกมนี้คือเกมที่ เราจะมาเล่นกับโตโต้ เดี๋ยว เนี่ยก็จะคือหน้าโตโต้
โตโต้ขี้เกียจ
ก็ได้อยู่นะ เข้าเรียน เล่นเลยในโหมดยากง่ายก็ไม่รู้ แต่ซึ่งกูขอปิดเพียงโฆษณา มันไม่มีโฆษณาจริงด้วยแฮะดู ปกติตอนเข้ามันจะมีโฆษณาตลอดเนี่ย ดูถุงโง่ๆอ่ะถุงโง่ๆอ่ะถุงโง่ๆกากๆอ่ะ โอ้ร้องไห้อ่ะพ่อเหรอ ก่อนเนี่ยดู ความยากของเกมนี้นะ ความยากเนี่ยไม่เบากับเกม ไม่เบากับเกมกากๆที่โตโต้ชอบเล่น ไอ้ห่ามันจะล่อโตโต้มาใช่ไหมเนี่ย มันต้องล่อโตโต้มาแน่นอน โตโต้ ตัวนี้
โตโต้ขี้เกียจ
มันกำลังจะขึ้นไปด้านบนเปล่าเนี่ย เออดูดีๆมัน
ขี้เกียจ
เออเองขี้เกียจอะไรก็ช่างเองเถอะเองไปก็พอโตโต้ เพราะว่าฉันขี้เกียจเห็นหน้าเองอะโตโต้ เห็นหน้าเองทีไรโตโต้ฉันหงุดหงิดทุกทีเลย ขี้เกียจเจอเอง เรียกสั้นๆคือแบบเองโคตรเหี้ยโตโต้ โตโต้โคตรโง่อะ
โตโต้ขี้เกียจ
เอาโตโต้มันจะลงมาด้านล่างทำไมเนี่ย
โตโต้ขี้เกียจ
ดูหน้าโตโต้นี่ก่อน
โตโต้ขี้เกียจ โตโต้ขี้เกียจ
ดูหน้า
โตโต้ขี้เกียจ
ไอ้ห่าโตโต้
โตโต้ขี้เกียจ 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 โตโต้ขี้เกียจ
ดู เฮ้ย
โตโต้ขี้เกียจ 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 โตโต้
ดูโฆษณาอีกแล้วไอเวรกรรม
โตโต้ขี้
โตโต้มันก็จะมาทางนี้โตโต้เฮ้ย <laughs> ผีโตโต้ทุกคนผีโตโต้ ผีโตโต้ตะกี้เราเจอผีโตโต้ไอ้ห่าโฆษณามาทุกทีเลย ก็ โคตรน่ากลัวผีโตโต้ตะกี้โคตรน่ากลัวเลยผีมันนะโตโต้นี่โอ้ ผีโตโต้โคตรน่ากลัวครับ โหอยู่ๆแม่งโผล่มาหน้านี่เฉยเลยโอ้ มันผีโตโต้โคตรน่ากลัวทุกคน คือเห็นอยู่ก็จะคือผีโตโต้ใช่เปล่าแต่ผีโตโต้นี่มันโคตรกวนตีนเลย กวนตีนไม่พอครับผีโตโต้ยังโคตรน่ากลัว ไม่ได้น่ากลัวตรงที่แบบ มันโหดนะน่ากลัวตรงที่หน้ามันนี่แหละ โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง <laughs> ก็มันก็ตลกดีนะมุกเนี่ย โตโต้นะก็จะมีอายุประมาณ3 ขวบ มันก็ ซึ่งผมไม่ได้ล้อเลียนมันแต่อย่างใดนะอันนี้คือทำเพื่อความบันเทิงเฉยๆไม่ได้ล้อเลียนมันหรอก มันก็จะเป็นเด็กขวบเนี่ย คือมันโคตรกระโปก กระโปกกระโปกแล้วกูไปล้อเลียนมันปะเนี่ยถามจริง แต่ก็เอาเป็นว่าเราไม่ได้ล้อเลียนไอ้ห่านั่นก็แล้วกันโตโต้เนี่ย มันไม่มีความรู้โคตรโง่เลยโตโต้โอ้ยตรงนี้ไม่เจอเลยอีก ก็จะสรุปประมาณสั้นๆก็คือ โตโต้คือเด็กเอ๋อคนหนึ่งใช่ไหม มันเข้ามาทำงานในไทย แต่ผมไม่ล้อเลียนมันดีกว่าครับเดี๋ยวมันโกรธ แค้นเดี๋ยวมันจะมาตาม โอเค ออกไปดูเล็กน้อย โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง ไอชายโตโต้มันกำลังจะลงมาด้านล่างครับคุณผู้ชม
โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง
กูว่าแล้วโตโต
โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง
้ ไอ้เหี้ยโต้จะลงมาทำไมน่ะ
โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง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 
ไปเรียงวะ ไปเร็ว ไม่อยู่แล้ว โหคือแบบ ตอนนี้คือแบบผมอนาถใจโคตรแต่ทุกคน ด้วยความที่หน้าของโตโต้โคตรน่ากลัวใช่เปล่า หน้าโตโต้มันน่ากลัวแล้วยังไม่พอหน้ามันยังโคตรกวนตีนอีก นั่นก็ทำให้มันดูน่าอุบาทเพิ่มมากขึ้น ซึ่งโตโต้มันแค่เป็นเด็กเฉยๆอะผมไม่รู้ว่าเอามาประกอบกับผีกระสือเนี่ยมันจะโคตรน่ากลัวอย่างเงี้ย
โตโต้หน้าโง่โตโต้
โตโต้มันกำลังจะอยู่ตรงนู้นอยู่นะ เด็กเริ่มตึ้ง มันมาไม่ได้หรอกมันเป็นเด็กกระโปรงอะ ตรงนี้เจอถุงน้ำว่าวหนึ่งถุง ส่วนโตโต้นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามัน
โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง
โตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็ง เพิ่ม โอเคโตโต้หน้าโง่โตโต้ขี้ไม่ลาโตโต้หำแข็งจะจำมุกนี้ไว้ ด้วยความกากของโตโต้และความประมาทของกูจนทำให้กูตายและกูตายหลายรอบกูก็เลยหัวร้อนกูก็เลยไม่อยากเล่นจบคลิปดีกว่า